รู้ทันฮีทสโตรกอาการป้องกันและรักษา โรคลมแดดเป็นภาวะร้ายแรงที่เกิดขึ้นเมื่อระบบควบคุมอุณหภูมิของร่างกายล้มเหลว และร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้เองมักเกิดขึ้นเมื่อบุคคลสัมผัสกับอุณหภูมิ และความชื้นสูง เป็นระยะเวลานานและอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาการทั่วไปบางประการของโรคลมแดดได้แก่อุณหภูมิร่างกายสูง สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่ องศาฟาเรนไฮต์ หรือ สี่สิบ องศาเซลเซียส หัวใจเต้นเร็วหายใจเร็วเวียนศีรษะปวดศีรษะคลื่นไส้หรืออาเจียนสับสน หรือสับสนชักและหมดสติ โปรดทราบว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นโรคลมแดด จะมีอาการเหล่านี้ทั้งหมด ในบางกรณีบุคคลอาจแสดงอาการเหล่านี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าโรคลมแดดอาจเป็นเหตุฉุกเฉิน ทางการแพทย์และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อุณหภูมิร่างกายสูงเป็นอาการสำคัญของโรคลมแดดและอาจเป็นสัญญาณว่ากลไกการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายล้มเหลวหัวใจเต้นเร็วและหายใจเร็วอาจเกิดขึ้นเมื่อร่างกายพยายามทำให้เย็นลงอาการวิงเวียนศีรษะและปวดศีรษะอาจเกิดจากภาวะขาดน้ำที่มักมาพร้อมกับโรคลมแดดรวมถึงความเครียดในระบบหัวใจและหลอดเลือดอาการคลื่นไส้อาเจียนอาจเกิดขึ้นจากภาวะขาดน้ำหรือปัจจัยอื่นๆความสับสนหรือสับสนอาจเป็นผลมาจากผลกระทบของโรคลมแดด ในสมองอาการชักอาจเกิดขึ้น เนื่องจากความเครียดในร่างกายมากเกินไปการสูญเสียสติเป็นสัญญาณของโรคลมแดดอย่างรุนแรงและต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ทันที สิ่งสำคัญคือต้องขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ทันทีหากคุณสงสัยว่าคุณหรือคนอื่นเป็นโรคลมแดด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากหมดสติหรือมีอาการชักการรับรู้และการรักษาโรคฮีทสโตรกตั้งแต่เนิ่นๆสามารถเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัวเต็มที่ได้อย่างมาก เพื่อป้องกันโรคลมแดดสิ่งสำคัญคือต้องรักษาความชุ่มชื้นด้วยการดื่มน้ำมากๆโดยเฉพาะน้ำเปล่าและหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และคาเฟอีนการสวมเสื้อผ้าหลวมๆน้ำหนักเบาและการอยู่ในที่ร่มและเย็นก็สามารถช่วยได้เช่นกันสิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องออกแรงมากในช่วงที่ร้อนที่สุดของวันและหยุดพักบ่อยๆหากคุณต้องอยู่ข้างนอก ที่ถูกต้องต่อไปนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมบางประการเกี่ยวกับวิธีป้องกันโรคลมแดด ดื่มน้ำให้เพียงพอการดื่มน้ำมากๆโดยเฉพาะน้ำเปล่าเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคลมแดดหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และคาเฟอีนเพราะอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ สวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมเมื่อคุณอยู่กลางแจ้งให้สวมเสื้อผ้าที่เบาและหลวมเพื่อให้ผิวได้หายใจเลือกเสื้อผ้าสีอ่อนที่สะท้อนแสงแดด อยู่ในที่เย็นและมีร่มเงาหาที่ร่มให้มากที่สุดโดยเฉพาะในช่วงที่ร้อนที่สุดของวันหากคุณอยู่กลางแจ้งให้หาที่ร่มและเย็นเพื่อพักผ่อน หยุดพักบ่อยๆหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องออกแรงมากในช่วงที่ร้อนที่สุดของวันและหยุดพักบ่อยๆหากคุณต้องอยู่ข้างนอกการพักผ่อนในที่เย็นและดื่มน้ำระหว่างพักสามารถช่วยป้องกันอาการอ่อนเพลียจากความร้อนและลมแดดได้ ใช้มาตรการทำความเย็น การใช้มาตรการทำความเย็นเช่นอาบน้ำเย็นผ้าขนหนูเปียกหรือขวดสเปรย์ที่มีน้ำเย็นสามารถช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายและป้องกันลมแดดได้ เมื่อใช้มาตรการเหล่านี้คุณสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคลมแดดและโรคอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับความร้อนได้สิ่งสำคัญคือต้องให้ความสนใจกับร่างกายของคุณ และดำเนินการหากคุณเริ่มรู้สึกร้อนเกินไปหรือไม่สบาย หากคุณสงสัยว่ามีคนเป็นลมแดดสิ่งสำคัญคือต้องไปพบแพทย์ทันทีในระหว่างนี้ ให้ย้ายคนคนนั้นไปยังพื้นที่ร่มและเย็นถอดเสื้อผ้าส่วนเกินออกแล้วประคบคนในขณะที่ใช้น้ำเย็นชโลมผิวคุณยังสามารถประคบน้ำแข็งหรือประคบเย็นที่คอรักแร้และขาหนีบของพวกมันเพื่อช่วยลดอุณหภูมิร่างกายของพวกเขาได้ ดังนั้นหากคุณชอบเนื้อหาในช่องนี้โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe การสนับสนุนของคุณมีความหมายทุกอย่างสำหรับเราและช่วยให้เป็นกำลังใจว่าจะสามารถสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมหมอเพื่อให้คุณเพลิดเพลินต่อไปได้ขอบคุณครับ